นี่ แต่กูเขียนบนนะเราออมลองมาผสมกันให้มันเป็นสมการเนาะ ห้าเท่าของก็คือห้าธรรมดา ผลบวกของก็คือวงเล็บของการบวก จำนวนจำนวนหนึ่งนี่คือ x อันนี้คือสิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดอ่ะมีค่าเท่ากับก็คือเท่ากับอันนี้คือสามสิบห้า หนึ่งวรรคจะได้หนึ่งสัญลักษณ์ อันไหนเป็นตัวเลขก็เป็นตัวเลขไป อันไหนเป็นข้อความก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แล้ว ไหนออมลองเอา ผสมร่างกันให้คุณหน่อย โอเคใช่เลยวิธีการสร้างสมการแบบที่เขาเขียนบรรยายมาครูจะใช้แบบวิธีการเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษแบบ หนึ่งวรรค ก็คือหนึ่งสัญลักษณ์ นะแล้วก็มาผสมกันได้สมการแหละ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการแก้สมการที่ครูทำทำให้เร็วๆเนาะ แต่การแก้สมการเนี้ยถ้าเจอวงเล็บ ห้า ก็ต้องมาคูณกับ x ก็กลายเป็น ห้า x ตรงห้า สังเกตนะครูจะสนใจเครื่องหมายกันด้วยนะไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยห้าไปคูณกับบวกสิบเอ็ดก็จะกลายเป็นบวกห้าสิบห้า หนึ่งเราต้องดูตัวเลขฝั่ง x มีสองตัวตัวไหนไกลเราสนใจตัวนั้น ตัวนั้นมันไกลตัวนั้นต้องหายไปก่อนก็ต้องถามแหละแล้วแล้วตัวละห้าสิบห้าเนี่ยมันคำนวณอะไรอยู่อ๋อมันบวกอยู่ เราก็ต้องทำการคำนวณที่ตรงกันข้ามกับ การคำนวณที่ตรงเนี้ย ก็เป็น ห้า x บวกห้าสิบห้าคูณค้างไว้ก่อน แล้วกูก็จะไปแทรก ลบห้าสิบห้าทั้งสองฝั่ง แล้วก็คิดเลขบวกห้าห้าลบห้าห้ากลายเป็นศูนย์ก็จะเหลือ ห้า x นี่ก็ไปคิดมานะได้ลบยี่สิบ พอคิดเสร็จปุ๊บก็คำถามเดิมซ้ำอีกแล้ว มาดูฝั่ง x ซิมีเลขอะไรอยู่ ก็มีเลขห้าอยู่ก็ต้องถามต่อห้าทำอะไรอยู่ ห้าคูณอยู่ ช่วงต้นถามนี้เสมอนะ มีเลขอะไรอยู่กับ x บ้างมีถ้ามีหลายตัวให้มองตัวที่ไกลคำถามที่สองคือเลขนั้นคำนวณอะไรอยู่อ่ะโอเคถ้าอันนี้ก็มีเลขตัวเดียวคือเลขห้า ห้าคำนวณอะไรอยู่ คูณห้า ฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่ม หารห้าทั้งสองฝั่ง หารห้าหารห้านั้น x ก็เท่ากับนี่ก็คิดเลขเลย นี่ก็ตอบ จำนวน จำนวนนั้น คือลบสี่ อ๋อทีนี้อยากจะรู้ว่าถูกหรือไม่ถูกถูกไหม เราก็เอาไอ้เลขที่เราว่าเนี่ย ไปแทนที่ x นะเนี่ยตำแหน่ง x ถูกปะเอาลบสี่ไปใส่เลย เนี่ยแล้วก็คิดเลขออกมาลบสี่บวกสิบเอ็ดได้เจ็ด แล้วเจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้าก็ถูกต้องเป๊ะเลย